สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ คลิปนี้แอนจะมาอัปเดตคิวงานรายวัน แล้วก็แจ้งเวลาที่ซอแอนขึ้นเวทีด้วยค่ะ วันนี้ทั้งคู่แยกย้ายกันทำงานซอแอนมี2คิวงานนะคะ ก็มีถ่ายโฆษณา แล้วก็มีคิวงานร้องเพลงด้วยค่ะ แต่ว่าคิวงานร้องเพลงวันนี้อยู่ที่สมุทรปราการ ส่วนคณะหมอลำใจเกินร้อย วันนี้ทำการแสดงที่สมุทรสาคร เมื่อเช้าทั้งคู่ก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานมาดูคิวงานของซอแอนกันก่อนนะคะ วันนี้มางานร้องเพลง ร้านเดอะมูนตลาดสมาพร อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจซอแอนกันเยอะๆนะคะ ใครที่อยู่แถวสมุทรปราการหรือปริมณฑลก็ว่างเว้นไปให้กำลังใจซอแอนกันได้นะคะ เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวกไม่ไกล แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ซอแอนขึ้นเวทีประมาณ 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาค่ะ ใครที่มาได้ก็มาให้กำลังใจซอแอนค่ะมาดูคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันบ้าง ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด 8 ปีหมอลำใจเกินร้อย วันนี้วันที่ 20 คณะหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงที่วัดเทพนรรัตน์ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร หลังเซ็นทรัลมหาชัยค่ะ ใครที่เดินทางไปได้ แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ใครอยู่แถวสมุทรสาคร มาม่วนกันนะคะ มาสนุกหน้าเวทีกันนะคะ มาให้กำลังใจคณะหมอลำใจเกินร้อยเยอะๆนะคะ ไปที่ไหนไปที่นั่น ใครอยู่แถวสมุทรปราการก็ไปให้กำลังใจซอแอน ใครที่อยู่แถวสมุทรสาครก็ไปให้กำลังใจทีมหมอลำใจเกินร้อยกันค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนบอย ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ